ออกสตาร์ทครับ race แรกครับอิเดมิสึฮอนด้าไทยแลนด์ Challenge ครับออกสตาร์ทมาแบบนี้ ดูตำแหน่ง pole ได้ holeshot ไหมเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับ มาแล้วครับ เสือเขียนเสือเขียนมาดีเลยทีเดียวเสือเขียน หมายเลขสิบแปดครับนี่ครับโดนเพื่อนดูดสลิปมาครับโดยหมายเลขสิบสองครับผม น้องเฟอร์ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรครับเฟอร์ตามมาตรงนี้ด้านหลังมีหมายเลขสามอย่างน้องชินโจ เสือเขียนชินโจแล้วก็น้องเฟอร์สามคนครับ โค้งสามมายูเทิร์นมาตรงนี้ มาเป็นหมู่คณะเป็นขบวนผ้าป่าแบบนี้ครับนี่คือเหล่าบรรดาน้องๆจาก อิเดมิสึฮอนด้าไทยแลนด์ Talent ครับ ชินโจหมายเลขสาม ส่วนหมายเลขสิบสามนี่เป็นนักแข่งจากอินโดนีเซียครับบินตังปรานาตะสุกมาตอนนี้ชินโจสู้ๆขับปลอดภัยนะครับ คุณลมหวนบอกว่าอย่างนี้ตัดมานี่คือหมายเลขสามครับนภัสจาตูมน้องชินโจ อยู่ในกลุ่มนี้ครับด้านหลังก็ขยับมาติดๆครับตามดูติดกันมาแบบนี้ รถเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันครับปัญจรุตจิตวิรุณชาติครับขึ้นมาอันดับหนึ่งครับนภัสจาตูมอันดับสองชินโจหมายเลขสามครับน้องเฟิร์มหมายเลขสิบสองทางตรงมาตรงนี้ดู racing line กันเข้าโค้งดีๆครับโค้งสามยูเทิร์นน้องจะไปชิดขวาเป็กด้านในครับเฟอร์ปัญจรุตจิตวิรุณชาติครับขึ้นอันดับหนึ่งตามมาด้วยนภัสจาตูมอันดับสองอ้าวขออภัยอ่ะถูกต้องชินโจอันดับสองครับนภัสจาตูมตามมาแล้วก็เหงียน เหงียนฮูตรีครับมาเป็นอันดับที่สามดูตรงนี้ก่อนครับถึงโค้งสิบสองปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรเป็นผู้นำครับตามด้วยนภัสจาตูมดูติด slipstream มาฝั่งขวาครับ ชินโจเบี่ยงขวาออกไปก่อนที่จะเข้าโค้งซ้าย high speed ยังเป็นด้านหลังเป็นนภัสจาตูมครับ แล้ว แซงชินโจขึ้นมาอยู่อันดับสองครับพยายามที่จะ กดดันหาช่องในแซงแบบนี้หลายต่อหลายรอบแล้วนะฮะ ขวามีทางฝั่งของชินโจ ชินโจกดมาตรงนี้ทางตรงยาวๆหนึ่งกิโลเมตรก่อนยูเทิร์นโค้งสามน้องเฟอร์อยู่ข้างหน้าชินโจอยู่ข้างหลังทำเพื่อแก้วน้ำนะโจนี่ แก้วน้ำคืออะไรอ่ะ คุณ อะไรครับคุณคชกร ตามแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นชินโจแล้วหมายเลขสามนภัสจาตูมนภัสจาตูมโค้งสามตรงนี้มาดีครับแล้วก็ขึ้นมาแซงมาถึงอันดับหนึ่งครับนภัสจาตูม ชินโจขึ้นมาถึงอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้ด้านหลังนี่เป็นหมายเลขสิบสามครับบินตังปราณตะสุขมาเนี่ยครับโค้งสามแกทำได้ดีครับ ตอนนี้ชินโจขึ้นมาเป็นผู้นำบ้างครับนภัสจาตูม โอ้นี่รอบหนึ่งเขาขับกันแป๊บเดียวเองนะเวลาต่อรอบทั้งหมดนี่คือหนึ่งนาทีห้าหนึ่งครับ หนึ่งห้าหนึ่งจุดหกหกสาม ด้วยนภัสจาตูมหมายเลขสาม หมายเลขสี่เป็นกิติพงศ์สุนทรวิทย์ครับหนึ่ง สอง สามเป็นไทยล้วนฮะ ตามมาด้วยนภัสจาตูมอันดับสอง อยู่เทิร์นโค้งสามตรงนี้ ออกจากโค้งสามดันเนินขึ้นมาน้องเฟอร์หันไปมองข้างหลังครับเจอชินโจชินโจหันไปมองบ้างนภัสจาตูมอันดับสามมีเชียร์ชินโจตามมาด้วยชินโจอันดับสองนภัสจาตูมมาด้วยนภัสจาตูมสองคนนี้สองนักแข่งไทยยังคงต้องบอกว่ายังอยู่มี airtime อยู่ในกลุ่มผู้นำตลอดครับนภัสจาตูมมาเป็นอันดับสองด้านหลังนี่นี่ครับลุ้นแล้วตอนนี้คุณอารักษ์พรประภาครับ last lap ครับ finish โชว์ป้าย last lap แล้ว sector ที่สามแล้วครับตรงนี้ สี่คันแหลมๆไม่เห็นแล้วมีหมายเลขหก หมายอีกสามโค้งครับรู้เรื่องครับคุณผู้ชมมาโค้งสิบ แล้วตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นนภัสจาตูมครับชินโจ ออกจากโค้งสิบเอ็ดมาแล้วครับมาลุ้นกันดูสามอันดับบนโพเดียมจะเป็นใครอีเดมิสึฮอนด้าไทยแลนด์ทาเลนครับแล้วบินตังยัดในไปเลยครับบินตังยัดในไป บทสรุปเป็นแบบนี้ แล้วอุ้ย ดูเช็คหน้าเส้นหน่อยนึงครับ โอ้นภัสจาตูมหรือว่า เป็นหมายเลขสามครับแจ้งมา โอ้นภัสจาตูมครับจบอันดับที่หนึ่งครับตามมาด้วยอันดับสองครับน้องเฟอร์ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรครับแล้วมาจนได้ครับ เจ้าหนูจาก อินโดนีเซียนะครับผมบินตังปราตะสุกมาครับ โอ้โหเห็นไหมแล้วครับบอกแล้วว่าเขาขับแบบ aggressive มากๆฮะ ค่อนข้างที่จะดุดัน แล้วก็จบเรียบร้อยครับนภัสจาตูมจบด้วยตำแหน่ง winner podium ครับ ปัญจรุตจิตวิรุณฉัตรอันดับสองครับ บินตังปรันตะสุขมาอันดับสาม มีตลอดครับดู replay หน่อยนะครับ แล้วเบี่ยงเบี่ยงมาตรงนี้แล้วแบบ อู้นี่นิดเดียวเท่านั้นฮะ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า
เข้าใจสองคนเอาใส่แล้วปะ เนี่ยใส่อย่างงี้ใช่ไหม อย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างงี้แปะเลยนะ โอเคแปะอย่างงี้โอเคนะ
ได้เลย
นะไม่ไม่เสียชื่อ
เยี่ยมเฮ้ย
ไม่เสียชื่อ
เรานี่ก็แหม ลุ้นใจหายใจคว่ำสุดยอดเยี่ยม
ไม่ ดีนะ
โอ้โห แฟนคลับเพียบเลย แฟนคลับเพียบ
นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการพูดคุยหน่อยนึงครับหลังจากจบ race การแข่งขัน อิเดมิสึ Honda Thailand Talent ครับคุยกับเจ้าของ winner podium หน่อยนึงนะครับสำหรับนภัสจาตู
สวัสดีคร
มชินัโจ
บ
เป็นไงครับวันนี้จบด้วย winner ในโค้งสุดท้ายเลยรอบสุดท้ายด้วย
ครับ
ใน race เป็นไงครับอารมณ์
ก็พยายามขี่ไม่กดดันครับไม่พยายามโผงผางครับ
แล้วก็มีทั้ง พยายามไม่โผงผางด้วยครับ
ครับ
มีนักแข่งจากต่างชาติที่เขามาใหม่นี่เขาดูขับแบบดุๆเลยนะ
ครับ
วัด
ก็สุดยอดเลยครับถือว่าแบบมาดีเลยครับ
เนาะมาเลยเนาะวันนี้จบอันดับที่หนึ่งแล้วพรุ่งนี้วางแผนไว้ยังไงครับกับ race สอง
ก็พยายามจะทำให้ดีกว่าเดิมครับดีดีเท่าเดิมก็ได้
ดีเท่าเดิมนะ
ครับ
โอเคอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างครับ
ก็ขอบคุณ Honda ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนพ่อแม่ครับที่คอยสนับสนุนครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับนภัสจาตูมขอบคุณนะครับเดี๋ยวนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการมอบรางวัลสักครู่หนึ่งเจอกันที่ winner podium นะครับและเจ้าของ winner podium ครับหมายเลขสามนภัสจาตูม ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารให้เกียรติมอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญดรอารักษ์พรประภาประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลกับทั้งสามอันดับบนโพเดียมครับและเสียงมาดังๆกับเจ้าของ winner podium น้องชินโจครับนภัสจาตูม และในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับน้องๆนะครับขอเรียนเชิญคุณเฉลิมพลคลองสุขเลิศผู้จัดการทั่วไปส่วนงานกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับขอเรียนเชิญคุณชยากรทองดีผู้จัดการแผนกกีฬายานยนต์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์ยูกิทาคาฮาชิ Honda Racing Advisor จากประเทศญี่ปุ่นนะครับขอเรียนเชิญคุณโชติชนกชิดชอบผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมต่างประเทศสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับผม และขอเรียนเชิญสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับทุกๆท่านนะครับถ่ายภาพร่วมกันกับน้องๆนะครับผมสวัสดีครับเรียนเชิญเลยนะครับ ครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ นี่ครับทั้งผู้บริหารจากทาง Honda นะครับที่เรียกว่าความตั้งใจครับแล้วก็สปอนเซอร์ทั้งหมดเลยครับนี่ร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆครับผม โอเคครับผมขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องๆทั้งสามอันดับบนโพเดียมนะครับขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านที่ให้เกียรติมอบรางวัลรวมไปถึงร่วมถ่ายภาพกับเหล่าบรรดาน้องๆที่ได้รับรางวัลบนโพเดียมครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่ง race นะครับสำหรับอิเดมิสึ Honda Thailand Talent ครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะให้ทุกคนได้ชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมดีเจก๊อกน้ำสนามช้างก็ต้องขอลาทุกคนนะตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม